สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาทำคลิปเกี่ยวกับ iPad อีกแล้วนะคะ มี iPad มานำเสนอ สอง ตัวนะคะ เลยได้ถือโอกาสนะคะ พามาชมสีนะคะใน generation ของ iPad Pro นั่นเองนะคะ ซึ่งในปัจจุบันไม่ใช่รุ่นนี้แน่นอนค่ะ แต่ว่าสีและขนาดไซส์นะคะ ดีไซน์ต่างๆ ยังคล้ายเดิมนะคะ วันนี้ก็เลยมาพาดูสีของ iPad Pro นะคะว่าแต่ละสีเป็นยังไงบ้างนะคะ สวยงามแค่ไหนแล้วก็ดีไซน์ยังแบบว่ายังน่าใช้ไหมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับน้อง iPad Pro สองพันยี่สิบ นะคะ ทั้งสองสีเลยนะคะ อันนี้เป็นสี Silver นะคะ ส่วนกล่องนี้เป็นสี Space Gray นะคะ ซึ่งกล่องก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ Wallpaper สวยงามมากเป็นสีสันมากนะคะ แต่ว่า Wallpaper ปี สองพันยี่สิบ นะคะ จะน้อยกว่ารุ่นอื่นๆเลยนะ เท่าที่สังเกตมาปี สองพันสิบแปด อะ Wallpaper สวยมากนะคะ พอตกมาปีนี้ก็จะมีอยู่แค่สอง Wallpaper นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ อันนี้เป็นมือสองนะคะ ไม่ใช่เครื่องมือหนึ่งแต่อย่างใดนะคะ แต่เราจะพามาดูสีกันนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นสี Silver นะคะ ว้าว ก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้เป็นสีเทา Space Gray นะคะ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวขออ่านชื่อสีใหม่ก่อนนะ ไม่ค่อยแม่น ใช่ค่ะ สี Space Gray นะคะ มีคนรู้สึกเหมือนกันไหมคะว่าใน iPhone อ่ะ สีขาวมันสวยมาก สี Silver ค่ะ แต่พอเป็น iPad กับ MacBook อ่ะ ส่วนตัวนะคะ ชอบสีไปทาง Space Gray มากกว่านะคะ ยิ่ง Mac MacBook อ่ะ รู้สึกว่าซื้อสีเทา Space Gray คือแบบคือจบกว่านะคะ ความแตกต่างนะคะของสองเครื่องนี้ก็คือรุ่นนี้นะคะจะเป็น cellular นะคะ ก็จะมีเสาสัญญาณมาข้างล่างด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่น Wi-Fi นะคะ ก็จะไม่มีเสาสัญญาณมานะคะ ดีไซน์นะคะก็จะเหมือนปีปัจจุบันเลย เพียงต่างกันแค่ตรงคำว่า iPad นะคะ จะไม่มีคำว่า iPad Pro นะคะ อันดับแรกเราพามาดูสี Silver นะคะ ในรุ่น Wi-Fi กันก่อนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย สีก็ออกไปทางเทาๆนะคะ ไม่ใช่ออกแบบว่าสีเงินจ๋า แต่ส่วนตัวก็คือสวยมากนะคะ อาจจะมีคราบเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวขอเช็ดให้ดูก่อนนะ ตัวนี้ก็จะมีเหมือนกันเลยนะคะ เป็น Smart Connector นะคะ เอาไว้เชื่อมต่อกับ Magic Keyboard นะคะ ซึ่ง Magic Keyboard ที่ออกมานะคะ รุ่นแรกเลยก็จะออกมาพร้อมกับ iPad Pro รุ่นนี้เลยค่ะ ข้างหลังก็จะมีดีไซน์กล้องสองตัวเหมือนรุ่นปัจจุบันเลยนะ ซึ่งความชัดความอะไรรู้สึกว่าจะเท่าเดิมนะคะ แต่ปีปัจจุบันอาจจะถ่ายวิดีโอได้ดีขึ้นหรืออะไรนี่แหละนะคะ ไม่ได้เสาะหาข้อมูลมาสักเท่าไหร่นะคะ จะ <laughs> เห็นว่าติดรอยนิ้วมือได้ง่ายมากนะคะ สีก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ในรุ่น WiFi ก็จะมีเสาสัญญาณมาให้แค่ข้างบนนะคะ ข้างบนนะคะก็จะเหมือนกันเลยนะคะ มีปุ่ม power นะคะ ไมค์สองตัว ลำโพงสองตัวนะคะ ด้านขวาของเครื่องนะคะ ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็มีตัวเชื่อมต่อนะคะกับ Apple Pencil Generation ที่สองนะคะ ไว้แปะลงไปแบบนี้นะคะ ด้านล่างนะคะก็จะมีลำโพงสองตัวเหมือนกันเลย แล้วก็มีที่ชาร์จแบตนะคะ เป็นช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C แล้วนะคะ ส่วนด้านซ้ายของเครื่องก็ไม่มีอะไรนะคะ มีไมโครโฟนแค่หนึ่งตัวมาให้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ รู้สึกว่าเวลาจับรุ่น WiFi แล้วน้ำหนักมันจะมันจะค่อนข้างที่จะเบากว่านะคะ เสร็จแล้วเรามาดูสี Space Gray กันนะคะ อันนี้จะติดฟิล์มข้างหลังมานะ แต่ก็ไม่เพี้ยนจากสีจริงเท่าไหร่นะคะ ก็คือสวยมากนะคะ ข้างหลังก็จะเหมือนกันเลย แต่รุ่นที่เป็น cellular ก็จะต่างกันตรงที่ว่าจะมีขีดตรงนี้เพิ่มมานั่นเองนะคะ มีที่เชื่อมต่อคีย์บอร์ดเหมือนกันนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันหมด ต่างกันตรงที่ด้านขวาของเครื่องนะคะ จะเพิ่มมาก็คือถาดใส่ซิมนั่นเองนะคะ สามารถที่จะใส่ซิมที่เป็นไมโครหรือหรือนาโนซิมอะไรสักอย่างแหละนะคะ ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ สีสวยมากนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นกล้องที่มีเซ็นเซอร์ Face ไอ ดี มาให้เหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสองรุ่นนะคะ ซึ่งสแกนหน้าติดไวมาก อันนี้ยังไม่สแกนนะ เพราะว่ากล้องบังนะคะ จริงๆ wallpaper ของน้องเขาน้อยมากนะคะ ที่เป็น wallpaper ที่ออกมาพร้อมกับปีและรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองตั้ง wallpaper ที่มันตรงกับกล่อง โอ้ยังไม่ได้โหลดไว้นั่นเอง ส่วนตัวชอบสีไหนนะหรอใน iPad ได้หมดเลยค่ะ ชอบทั้งสองสีเลย แต่แบบว่าแอบเอ็นเอียงไปทางสี Space Gray มากกว่านะคะ ถ้าเป็น iPad กับ MacBook นะ ถ้าเป็น iPhone นะคะ ก็ยังชอบสีขาวอยู่ แล้วก็ชอบสี Sierra Blue ของ iPhone สิบสาม Pro Max นะคะ สวยมากเลย เป็นสีที่แบบว่า เออทำออกมาดีมากนะคะ ภายในกล่องก็เหมือนกันเลยนะคะ จะมีที่ชาร์จแบตนะคะ หัวชาร์จนะคะ ที่เป็นไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่า สิบแปด วัตต์หรือ ยี่สิบ วัตต์นะคะ อุปกรณ์ภายในกล่องจะต่างกันที่รุ่นที่เป็น cellular จะมีเข็มจิ้มซิมมาให้นะคะ แล้วก็มีคู่มือสติกเกอร์ Apple มาให้ สอง ลูกเหมือนเดิมนะคะ ซึ่ง iPad นะถือว่าคุ้มมากเลยนะ ซื้อมาครั้งเดียวคือแบบว่าได้หัวชาร์จสายชาร์จมาพร้อมเลยอะซึ่งน้อง iPhone ตัดออกไปตั้งแต่รุ่น iPhone สิบสอง เลยอะน้อย ส่วนน้ำหนักการจับถือนะคะ รู้สึกว่ารุ่นที่ใส่ซิมนะคะ จับถือจะดีกว่า จะเป็นรู้สึกแบบหนักมือกว่ารุ่น cellular อยู่นิดนึง อันนี้ไม่รู้ว่าคิดไปเองไหมคะ ใครที่มีข้อมูลสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะ แต่เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าฝั่งที่เป็น cellular ค่ะ มันจะหนักมือกว่านะคะ ลืมบอกไปเลยนะคะ ดีไซน์ด้านหลังนะคะ ก็จะมี เซ็นเซอร์นะคะที่เป็น LiDAR Scanner มาให้นะคะ เซ็นเซอร์ LiDAR Scanner ก็จะมารุ่นแรกใน iPad ปี สองพันยี่สิบ นี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ในรถยนต์เวลาพวกถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะวัดระยะห่างให้เราไม่ชนกับวัตถุนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีไมค์มาให้ด้วยนะคะ บริเวณกล้องหลัง แล้วก็มีไฟแฟลชมาให้ ซึ่งแฟลชตัวนี้เป็นแฟลชเดียวกันกับปี iPad Pro สองพันสิบแปด เลยก็ถือว่าทำงานได้ดีมากนะคะ แล้วก็มีกล้องมาให้สองตัว มีกล้อง สิบสอง ล้านนะคะ ที่เป็นมุมปกติ แล้วก็กล้อง Ultra Wide นะคะ สิบ ล้านนะคะ ซึ่งถ่ายสวยชัดมาก กล้องหน้านะคะ รุ่นนี้ยังให้มา เจ็ด ล้านพิกเซลอยู่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายภาพถ่ายบุคคลได้ในกล้องหน้าเหมือนกันนะคะ โดยรวมนะคะ ส่วนตัวมองว่า iPad Pro นะคะ ในปี สองพันยี่สิบ ยังคุ้มอยู่นะคะ สามารถที่จะได้เลือกสีและดีไซน์เหมือนกับรุ่นปัจจุบันเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหา iPad ที่จะใช้ในความเป็นโปรนะคะ ก็ลองรุ่นนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่มี iPad Pro สองพันสิบแปด อยู่ในมือแล้ว ถ้าอยากขยับมาเป็นรุ่นนี้ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มนะคะ แนะนำให้เป็นตัว เอ็ม วัน หรือ เอ็ม ทู เลยดีกว่านะคะ ซึ่ง iPad Pro ปี สองพันสิบแปด เป็นรุ่นที่แบบว่าจับแล้วชอบมากอีกรุ่นหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าชอบกว่ารุ่นนี้อีก ตอนที่รุ่นนี้ออกมาค่ะ มันไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะคะ คนที่ซื้อใช้น้อยมาก มันจะมาคุ้มก็ตอนปี สองพันยี่สิบสาม ณ ปัจจุบันนี้นะคะ เพราะว่าดีไซน์มันเหมือนกับ iPad Pro รุ่นปัจจุบันเลย ซึ่งไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะคะ นอกจากตัวชิปแล้วก็ตัวปากกาที่เอาไว้แบบว่าจ่อแล้วมันก็จะแสดงผลขึ้นมาอันนี้ ซึ่งรุ่นนี้ทำไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ ก็คือไม่ต้องคิดอะไรมากแกใช้รุ่นนี้ก็คุ้มแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเล่านะคะว่าการซื้อ iPad นะคะ สองร้อยห้าสิบหก กิกที่เป็นรุ่น Wi-Fi หรือว่าเราจะซื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกที่เป็นรุ่น Cellular ดีกว่ากันนะคะ ซึ่งราคานะคะเท่ากันเลยนะคะ ต่างกันที่ถ้ารุ่น Wi-Fi ตัวนี้จะได้ความจุเยอะ แต่ถ้ารุ่น Cellular นะคะ อันนี้เราจะได้ใส่ซิมได้ด้วยนะคะ วิธีการเลือกก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือว่าใครที่อยู่กับพื้นที่หรือบริเวณนะคะ ที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ง่ายมากนะคะ อย่างเช่นอยู่ใกล้ห้าง อยู่ใกล้ Amazon Office มีอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าอยู่บ้านแล้วมีอินเทอร์เน็ตบ้าน มี Wi-Fi นะคะ มีเราเตอร์ แนะนำให้เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ จะได้ความจุถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก แต่ถ้าใครที่อยู่หอพักที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตมาให้เหมือนเรานะคะ ก็คือแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ Cellular นะคะ คุ้มมาก ไม่ต้องมาคอยปล่อย hotspot จากมือถือของเรานะคะ แน่นอนว่าเราใช้ iPhone อ่ะ การปล่อย hotspot อ่ะ มันทำให้ iPhone ของเราร้อนง่ายมาก แล้วเรารู้สึกว่าใครใช้ iPhone ก็ต้องถนอมสุขภาพแบตปะ ยิ่งปล่อย hotspot บ่อยๆอ่ะ มันจะรู้สึกว่ามีความกินแบตเตอรี่นะคะ เหมือนตอนที่ใช้ MacBook นะคะ ก็คือเวลาอยู่ห้องอ่ะ เราต้องปล่อย hotspot ตลอดเลย คือแบบว่ารู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองทรัพยากรมากเลยนะคะ แนะนำมาให้ซื้อเป็นรุ่น cellular ไปเลยดีกว่านะคะ ส่วนใครที่อยู่ในบริเวณที่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ สามารถเข้าถึง Wi-Fi ได้ง่ายนะคะ ในหอพักมี Wi-Fi ฟรี หรือว่าที่บ้านมีเน็ตบ้านนะคะ ที่ออฟฟิศก็มี Wi-Fi ให้อยู่แล้วนะคะ ก็แนะนำไปรุ่น Wi-Fi นะคะ จะได้ความจุเยอะๆมานั่นเองนะคะ แต่ส่วนตัวมองว่า iPad ก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะคะ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็เพียงพอนะคะ เพราะเราใช้แค่ดูหนังฟังเพลงนะคะ มีไฟล์เอกสารบ้างเล็กๆน้อยๆตัดคลิปก็ไม่ได้ตัดเยอะมากมายนะคะ อาจจะทีละคลิปสองคลิปนะคะ ก็เลยเลือกเป็นรุ่น cellular ไว้ใช้นั่นเองนะคะ ส่วนเครื่องนี้นะคะก็จะขายน้องออกต่อไปแล้วนะคะ ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะว่าว่าอยากซื้อนะคะ สนใจซื้อเครื่องนี้ขายในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้ความจุถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยนะคะ ส่วนส่วนใครที่คอมเมนต์แล้วแบบว่าไม่ทันก็เสียใจด้วยนะ เพราะว่าเครื่องน้องยังขายออกไวมาก เพราะน้องน่าใช้มากนะคะ มีสแกนหน้ามาให้นะคะ ได้ใช้หน้าจอที่แบบแสดงผลดีนะคะ มีความสว่างนะคะ สูงสุดถึง หกร้อย นิต แล้วก็เป็นหน้าจอเทคโนโลยี ProMotion ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะคะ เวลา touch screen คือแบบว่าลื่นมาก ลื่นตาแตกเลยนะคะ ส่วนรุ่น iPad Pro สองพันยี่สิบ นะคะ ที่มีอะไรใหม่ๆจากปี สองพันสิบแปด ส่วนตัวก็มองว่ามีหลายอย่างนะ อย่างเช่น iPad Pro สองพันยี่สิบ นะคะ จะให้แรมมาถึง หก กิกเลยนะคะ ในทุกความจุเลยนะคะ ส่วน iPad Pro สองพันสิบแปด นะคะ ต้องซื้อถึงหนึ่งเทราไบต์นะคะ ถึงจะได้แรม หก กิก นอกนั้นก็จะเป็นแรม สี่ กิกนั่นเองนะคะ แถมยังมีกล้องหลังมาให้แบบใหม่นะคะ มี LiDAR Scanner แล้วก็มี Wi-Fi นะคะ ที่เพิ่มความเร็วแรงขึ้นมาเป็น Wi-Fi หก นั่นเองนะคะ ซึ่งใน iPad Pro สองพันสิบแปด ยังเป็น Wi-Fi ห้า อยู่เลยนะคะ ตัวนี้ได้ Wi-Fi หก แล้วนะทุกคน คลิปนี้ก็จะมา unbox แกะกล่องนะคะ ให้ดูสีทั้งสองสีนะคะ แล้วก็มาเล่าเล็กๆน้อยๆว่าเลือกรุ่น Wi-Fi ที่ความจุเยอะหรือเลือกรุ่น cellular ที่ความจุน้อยลงมาหน่อยดีนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปง่ายๆสั้นๆแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะ